ามกันไอ้น้องก็ปรึกษากันว่าเฮ็ดแนวใดอันสิเอาแพทย์หมอมาซักบ่เนาะ
โดย
คือยามานี่เฮาก็ นำเอ้ยน้องอยากให้ไอ้น้องรับรู้นำกันนั่นแหละ
แม่นเพราะว่าเฮานี่คันสิเอาไปโดยพลการคันบ่มีไอ้น้องผู้ยืนยั่งยืนเป็นหยังมาแล้วเฮาสิเฮ็ดแนวใดหั้นนะ
นะ แม่ โดย
รับผิดชอบบ่ไหว
ว่าง่ายๆก็หนึ่งมากะ คำว่าลูกเราได้มานำมืออื่นก็เพราะว่า
แม่น
ให้ลูกเราเป็นคนตัดสินใจแน่อี
เพราะว่าลูกเราผู้นั้นผันน้อยเนาะ
แม่นยังน้อยยังบ่จักหยังดอก
โอ้ยจักจักนั่น น้อยๆนะ
บ่ได้จัก
สบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดีทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้เบาลีก็ได้มีโอกาสเข้ามาหาพ่อตู้สุนทรแล้วพี่น้องเนาะ ก็ทุกอย่างมันก็น่าจะลงตัวแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาก็ขอมาเบิ่งแต่แค่จิตใจเราเท่านั้น แนวใดเฮาบ่ก้าวก่ายได้ก็เฮาสิบ่ก้าวก่ายแล้วก็บ่เว้าพี่น้องเนาะ เอาโอเคพี่น้องเนาะ จังใดก็ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนที่ให้เบาลิได้ เข้ามาเยี่ยมยามตามข่าวแล้วอีตนเราพี่น้องเราเอิ้นหาแต่เบาลิตลอดเนาะเอิ้นหาตลอด
อยู่ที่ในตามก็ได้น่ะ
อ๋อติดต่อ มื้อนี้ก็เดี๋ยวสิเอาเงินมามอบพร้อมพี่น้องเนาะญาติเราอยากไปหามันมีลูกเมียเราอยากไปหามันหาหมอหั้นนะ แต่ว่าเบาลินี่ว่า แฮงเราตกแฮงแล้วพี่น้องเนาะ โรคชรานี่หาหมอก็ยากเด้พี่น้องเนาะเราต้องทำใจเด้ มีแต่ว่ามาดูใจแล้วเราคิดฮอดเบาลิก็สิไปเบิ่งไปเบิ่งเลาเนาะพี่น้องไปพี่น้อง
เราคิดแต่ว่า โอ้ยอยากให้คือแต่กี้เด้
ไปเบิ่งนำกันเนาะ
เออ
อ่ามื้อนี้ก็เบาลิก็มีเงินทางพ่อพ่อสร้างชื่อเพิ่นชื่อพ่อสร้างเพิ่นฝากมาแต่โดนๆแล้วพี่น้องเนาะ เพราะว่า
มาเป็นลูกอ่อนมาโน
ทางเบาลิบ่ได้เข้ามาก็เลยบ่ได้มามอบ
ได้
แล้วก็ติดต่อทางพ่อเพิ่นก็บ่ได้อีกเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เล่นเฟซ
เมียแต่มันช่าง
เล่นมีแต่เบอร์โทรศัพท์
เด็กก็มาหน่อยตัวคือรอดตาย
เพิ่นบ่อยู่ต่างประเทศโทรกลับก็บ่เป็นเนาะ มื้อเช้านี้ก็ค้นหาวิธีโทรก็เลยโทรไปได้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้
คนละแม่
ญาติพี่น้องทีมงานก็มามื้อนี้เนาะ
เดี๋ยวเช้า
มีแต่ว่าทางที่อีหยังที่ เฮ็ดได้เราก็จำสิเฮ็ดพี่น้องเนาะ
นี่ย่างเนี่ยนี่
อืม
มาที่เลย
สบายดีเด้อทีมงานเด้อ
เลยสบาย
อืม เป็นได้น่ะ
จะเข้าไปมันก็ยังจะครบ
จื่อคนได้อยู่บ่
แล้วไพ่มานะ
เดินได้ที่ไหนเจ้า
ใช้มานี่ลูกชายมาเนี่ย
ได้มานะ
ไปมัดไว้แล้วฉันก็บ่มัดไว้แล้ว
เอ้า
ฮะ
ผูกไว้
จื่อคนได้อยู่บ่
บ่แม่น
อ่าเราจื้อ
ลูกมันหาย
โอ้จื่อแต่ข่อยผู้เดียวเบิ่งขออนุญาต
ตายได้สามสอง เจ้า
แล้วจืดแต่เชียงฟ้า
อืม
ไพ่นะ
โอ้ได้ขนมพร้อมนี่เบิ่ง
เจ็บเลย
ฮะ
โอ้ย
เจ็บวันใด ฮะแม่นทานวดลิ้นแล้วบ่นี่
โอ้ย
บ่ได้มาอยู่
ทาน้ำมันมะกอกบ่
บ่
บ่ตู้
เราอยากทาน้ำมันมะกอก
บ่ได้น้ำมัน
ทาน้ำมัน
ทาน้ำมันทาชมได้ชมเราแต่งได้
อ๋ออันแบบวัสลินน่ะบ่
มาชดินน่ะ บ้านเฮาเอิ้นน้ำมันมะกอก
คิดฮอดข่อยบ่ อันนี้เอาเบิ่งเรื่องสิถามแบบอีหลีเด้นี่สิให้ไปนำให้บ่ลูก นางหล่านะ ให้ไปนำบ่
อ่าน้ำเลย
อยากเห็นแล้วบ่ เราเคยมาบ่
ตัวเลย
เพิ่นบ่เคย เจ้าอยากให้ไปนำให้บ่
ให้ไปนำกลางคืนเราก็ให้ไปนำว่า
นางหล่า
ยอมเลยว่าจะมา
เจ้าอยากเห็นบ่
มันแจ้งมัน
ข่อยสิไปหาเบิ่งเด้อเจ้า บ่ได้จักมื้อแล้วบ่ได้กินข้าว
โอ้ย หามือ
กินฮอดข่อยได้หาพี่น้องเอ้ย นุสงสารเรานุ ทีมงานเนาะ
สงสารเราแล้วว่า
แล้วพี่น้องม้อยไปบาด บ่ได้จับผัด
อย่าม้อยไปอย่างนั้นได้บ่
เช้าม้อยไปได้บ่เฒ่า
ใจได้
บ่เฒ่า
เราพังนี่ได้
พังอยู่บ่ มื้ออื่นเด้อมื้ออื่นลูกสิไปนะอันหาอันหาลูกสาวเจ้าให้เด้อ
เอ้ย
นางหล่า ลูกเพิ่นน่ะชื่อเคนนางหล่าหลานเจ้าน่ะ
โอเค
พ่อใหญ่ไทยอันลูกเขยเจ้าน่ะ
เออ
ข่อยฮู้แล้วเพิ่นอยู่บ้านนาพะบาง มื้ออื่นน่ะข่อยสิไปนำให้
อยู่ทางอันเซนวนพุ่นบ่
สารวัน
สารวัน
แขวงสารวันแม่นบ่ มื้ออื่นข่อยสิไปนำให้เด้อ
เออ
ข่อยบ่ทิ้งป้าจ้ะ
ไป
ตายแล้ว อ่านยังจื้ออยู่ได้ค่ะบ่ดูเรียน จื้อได้ เพราะว่า อยากให้เรา
เราจื้อเบิดเราจื้อเบิดเราเว้าบ่ค่อยนั่นน่ะชื่อบัดนี้น่ะอย่างเราจื้อเบิดเนาะคำเราเห็นหน้าเราจื้อแล้ว
แม่น
เอาผัวใหม่แล้ว
เราผัวใหม่
อืม
กะยาเราเอาผัวใหม่ก็แต่ว่าเพิ่นยังเป็นลูกเจ้าคือเก่า
แม่
แม่น พอเต้าตู้อยากกินหยังบ่นี่
โอ้ยอ่อน
แล้วเฒ่าแฮงเนาะ
บ่อยาก
เราเก้าสิบปีแล้วเด้
อืม
บางคนอยู่บ่ฮอดได้เก้าสิบปี
เราเฒ่าแฮง โลกนี้สิ่งที่
โลกศาลา
มนุษย์นี่บ่หลีกเลี่ยงบ่ได้จักคน เนาะบ่เวียง
ได้ยินว่าเจ้าจมหาข่อยบ่ เมื่อวานนี่ข่อยก็มาอยู่
อืม
แต่ว่าเจ้าบ่จื้อ เมื่อวานนี่ก็ได้ เมียเจ้าได้ซื้อนมให้กินอยู่บ่เมื่อวาน
อืม
อันนี้ข่อยเอาเงินให้เพิ่นอันนี้ เนาะ อันนี้เราเว้าบ่ได้เลยบ่บ่
หน่อยคืนไปนอน
เราบ่ได้นอนเมื่อคืน
เอาว่าเงิน
ห้อง
แล้วจมแล้วด่าแล้วปล่อยอยู่
เอาเงินผมถาม
เอาบ่ เงินผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาได้
เออ
อะไรแล้วแต่ นั่ง แม่นเรื่อง แล้วแต่เห็นสมควรว่าเอาหมอเอาหยังมาใส่ก็ได้
อืมยา
เนาะ
เออ
พ่อเฒ่า
ยาเม็ดนึงเลย
เจ้าเจ้าเจ้ายังสิซักอยู่บ่ยาก็มาเพิ่นสิจักมันยังให้
ฮะ
ซักบ่
เดี๋ยวบ่เว้าได้ว่าซักเนาะ
มันมันบ่เกี่ยวกับเช้าบ่เช้าถ้าอันนั้นน่ะเฮาต้อง อ่าซักลางเทื่ออาจสิเฮ็ดให้ประตูนี่แข็งแรงขึ้นมา
ว่าซั่นจ้ะ
อ่าจักหน่อยว่าง่ายๆซะ อันนี้เจ้าข้าวก็บ่ได้กินหนึ่งมาก็เมื่อยน้ำก็กินบ่เพียงพอ
บางเทื่อซักยาบางเทื่อกินข้าวก็มีเนาะ
แม่น
เจ้าบ่อยากบ่
มีเหือมีแหง ว่าบ่ได้แล้ว
บ่อยาก
ยาเนี่ยบางเทื่อมันเฮ็ดกระตุ้นให้เฮาแบบแข็งแรงขึ้นมากว่าเก่า
ก็มีคือกัน
เย็นคุณก่อน มันหนาว
เจ้าห่างจากเราอยู่บ่เนี่ยอย่าห่างจากเราเด้อ
ว่าเราเจ็บเราเจ็บห้องหมดคืนเราเจ็บจุดใดแหละ
แล้วเจ็บหยังแล้วเรา
เราว่าแน่นเอิบกับ
เนี่ยนะเอิก
ในท้องเรา
โอ้
จับเจ็บพัดกระตุกประตู
ถ้าผู้เฒ่าเนาะ
มึงว่าแขนขา
บายนี่ใช้เจ็บอยู่
บายนี่ใช้เจ็บหันแบบบวม
จับหน่อยหนึ่งไปยังเออ
แบบมะม่วงชุกก็ได้เขาบีบใช้กับม่วงอยู่หั่น
ค่อยแน่ล่ะ
อันนี้
โอ้ยไก่
ขออนุญาตได้
ไม่เท่า
พ่อจะรู้จักแขนแล้วนะไปถือเพียงจนว่าอันนี้
โอ้แล้ว
เบิ่งเจ้าเห็นตัวนี้ยังช้ำนี่น้ำหัวข้าวเราเบื้องนั่นน่ะเจ้าเบื้องแน่เบื้องนั่น
นี่นี่
เบื้องน่ะ
โอ้มันก็แบบนี้แหละเป็นโรคกดทับ
แบบ โรคกดทับน่ะนอนเต็งนอนหยังน่ะแบบบ่ได้นั่นตลอดนะบ่
เดี๋ยวเบาลีสิเอาเงินให้เรา เงินนี่เป็นเงินของพ่อช้างเพิ่นฝากมาตั้งแต่ก่อนเบาลีกลับบ้าน ฝากมาแล้วพอได้มาจ่ายค่ายาแน่ในตอนนั้นแล้วก็
มันจะบ่ดี
เที่ยวก็มาหาแล้ว
ผมมา
เที่ยวก็มาหาแล้วแล้วเหลืออยู่สองล้านกับสามแสน หาทางติดต่อเพิ่นก็ยากอีกเพิ่นบ่ได้ลิ้นเฟซลิ้นไลน์คือเฮา แล้วเพิ่นลิ้นแต่ WhatsApp ล่ะโหเพื่อสิเข้า WhatsApp เทื่อหนึงแต่ละคนบ่เวียงเพิ่นบ่มีแท้บ่จัก WhatsApp
บ่บ่ได้เห็น
เพราะว่า
เพิ่นเบิ่ง YouTube เลยจ้าบ่
แม่เพิ่นเบิ่งอยู่ทุกระยะแล้วเฮาก็ติดต่อเพิ่นบ่ได้โทรคืนก็บ่ได้เพราะว่าเพิ่นอยู่นอกนะ
อยู่ฝรั่งเศส
แม่น
มื้อนั้นเพิ่นก็เลยโทรมาหาบ่บอสแรกๆน่ะเนาะ ผู้นี้
ก็เลยติดต่อเพิ่นบ่ได้ก็เลยมื้อนี้หาวิธีติดต่อหาเพิ่นแล้ว ก็เลยเบาลีก็เลยบอกเพิ่นว่าเงินที่เหลือสิเอามามอบให้พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าสิเฮ็ดจังไดก็เฮ็ด สิซื้อกินลาบงัวบอกก็ซื้อเพิ่นเว้านะ เด้อพ่อเฒ่า อันนี้เราเงินหัวอยู่
อยากกินอยู่บ่หมูปลานิลมันยังกะ กินได้อยู่บ่
สลับไป
หมูขี้ปลามันยัง
เอาบ่เดี๋ยวลูกสิเอาเงินให้เด้อเงินเงินผู้ใหญ่ใจดีผู้เพิ่นเอาให้นี่แหละ
แขน
ยกบ่ได้หรอ
ยังบ่ได้
แล้วนอนหันเขาหามัน
จับไว้เอาจับมือเลยนี่เออ
จับมือ
จับมือเราไว้เสียเงินอันนี้
จับมือเราหันจับบัดสลัมก็สลัม
เราสิ้นเล่น
บัดเบ้าก็เบ้า
เรายังนั่นอยู่
บ่อีเอาเงินนั่นให้เพิ่นเพิ่นอยากซื้อรับงัวก็เยอะแล้วแต่เจ้าต้องซื้อให้เพิ่นได้เวลาเพิ่นอยากรับงัว
แม่น
บ่แม่นได้อยากรับงัวสิซื้ออัน
แม่นซื้อโลดกันละอยาก
ปิ้งไก่พันธุ์นะ
อ๋อเจ็บ
บ่กินบ่ไก่พันธุ์บ่ตุ
เราบ่กินกิน
อันเด้
ซื้องัวบ่
บ่นั่นแต่เก่าเราก็บ่กิน
สู้กันเราก็ยังจักแซ่บคือกันได้พี่น้อง
เออ
เงิน
จักใด
จำนวนบ่ได้น้อยได้ปัวเราก็ได้
อืม
ไปทำแผนนำหมอมากันนะ
อืม
เฮ็ดมาเฮียนให้ตามใหม่แน่นอน
มีแต่
เงินนี่สามใบสองล้านสามแสนกีบ เงิน
ถามกันไอ้น้องก็ปรึกษากันว่าเฮ็ดแนวใดอันสิเอาแพทย์หมอมาซักบ่เนาะ
แม่
โดย
คือยามานี่เฮาก็ นำเอ้ยน้องอยากให้ไอ้น้องรับรู้นำกันนั่นแหละ
อืม
แม่นเพราะว่าเฮานี่คันสิเอาไปโดยพลการคันบ่มีไอ้น้องผู้ยืนยั่งยืนเป็นหยังมาแล้วเฮาสิเฮ็ดแนวใดหั้นนะ
นะ แม่ โดย
รับผิดชอบบ่ไหว
เว้าง่ายๆก็หนึ่งมาก็
โอ้ย
คำว่าลูกเราได้มานำมื้ออื่นก็เพราะว่า
แม่น
ให้ลูกเราเป็นคนตัดสินใจแน่อี
เพราะว่าลูกเราผู้นั้นผันน้อยเนาะ
แม่นยังน้อยยังบ่จักหยังดอก
โอ้ยบ่จักช่างนั่นน่ะ น้อยๆนะ
บ่ได้จักฮอดพอเจ็บพอเป็นน้องน่ะ
โอ้ย
เงินส่วนที่ช่วย
บ่บ่ถ่าย
พ่อกับแม่อยู่
พ่อเฒ่านี่ก็ถ้าชี้แจงให้ลูกเราฟังพ่อมื้ออื่นว่าใช้ส่วนใดแน่เนาะ
เลย
เทื่อลูกเราจะพะเอานักแพทย์เอาหมอมา
อ่ะถ่ายรูปไว้บ่บ่ บ่ดีสิมอบให้
ฮะ
พี่ลึกอีหลี
หลักฐานก็ค่อยถ่ายไว้แล้วนี่
เห็นบ่
เอ้านี่เด้
อ๋อ
ก็ถ่ายอยู่เด้นี่ เอ้ายังขึ้น
อันนี้ก็สิมอบให้ฮอดมือพ่อเฒ่าเลยได้
แม่น
เลย
เนาะเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นว่าให้มอบมอบให้ฮอดมือพ่อเฒ่าเลยตัวมันที่เหลือจากค่าอยู่ค่ายาตั้งแต่เมื่อก่อนเพราะว่าเพิ่นฝากมาแต่หึงเติบ
แต่เขาสโลม
บ่ตั้งแต่ชักยา
บ่บ่ตั้งแต่ชักยาหลังๆนี่เนาะ
ตั้งแต่มือชักยา
ชักยาแรกๆ
บ่ทัน
อัน
ข้าวชะโลมนะตั้งฮะข้าวชะ
อ๋อ
คนคนน่ะเจ้าเนาะ
โลมนะเฮาสิ แม่นเงินคนละเจ้าเด้
ชักยาสองเทื่อนะบ่ ชักยานะหั่นน่ะบ่
แม่น สองมื้อชักยาสองมื้อเรียนเด้
อัน
ช้อนมาให้
อันเขาถามเนี่ยเบิดหลายบ่ได้เขาชักยาให้เพิ่น
หลาย โอ้โอ้บ่บ่พาเว้าออกกล้องเด้อมันสิประสบเพิ่นแน่
ว่าอยู่ในกล้องว่าว่าอยู่ในกล้อง
เฮามีแต่
กระทบทานหมอเนาะ
แม่นมีแต่ว่าเฮาชี้แจงกับผู้ใหญ่ใจดี
เลย
เพราะว่าบางบางเทื่อวิชาการแพทย์มันต่างกันได้
หนึ่งมานี่สิขออธิบายให้อันชุมเจ้าฮู้นำแบบว่า
แม่น
ถ้าว่ามันเรื่องมันอันนั้นได้ก็ชุมเฮาบ่อยากเว้าไปหลายแหละ
แม่น
เป็นอย่างอย่างคือชุมเฮาบ่ได้เข้ามาสองสามมื้อเนาะ
อ่า
อ่าแบบบ่ได้เข้ามาก็เลยบ่อยากให้
ฮู้แล้วฮู้แล้ว
ฮู้แล้วฮู้แล้ว
นั่นน่ะนะ
ฮู้แล้วตัวนั้นน่ะฮู้แล้ว
ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว
อันนี้เฮาก็เข้ามานี่เฮามาเฮ็ดหน้าที่เฮาแบบว่าในมุมที่เฮาเฮ็ดได้
ให้ว่าละยาวเนาะ
โดย
สิ่งใดเฮาอันบ่ก้าวก่ายเฮาบ่ก้าวก่าย
แม่ เห็นบ่ได้เลยซื้อบ่ได้
บอกอันพี่น้องนำเนาะ
โดย
ว่าเรื่องอีหยังก็ตามเฮาบ่ยุ่งอยู่แล้วเฮามีแต่ว่ามาดูแลในมุมของเฮาซื่อๆเนาะ เอาบ่เท่าเงิน นี่เด้อ
จับมือละอ่อนจับมือละ
นี่เด้อ มีแต่สั่ง
สองล้านสามแสน
อ๋อนี่
โดย
จะจะบอกโลดบอกเมียเจ้าจะอยากกินหยังเจ้าก็ เออโดย ให้ผู้ใหญ่ใจดีพ่อสร้างเพิ่นเนาะ ดีๆมีแฮง เอา เอาไว้บัดนี้ พ่อเฒ่า ส่งก็ส่งนี่แหละซื้อส่งมาให้นุ่งไม้ส่งตัวไม้เบาลี่ซื้อมาให้พอดีนุ่งละโซเลย เป็นน้ำส่งเลยบ่คุยถิ่มนะพ่อเฒ่า
แต่ว่าเรามา
พับไว้เบิ่ง เอา กำไว้จังหน่อย บาดนี้ แล้ว
มือเราก็จะลอยแล้วกำบ่ได้ได้มือ
ดาวเบิดแฮงแล้ว
แฮงดีใจอยู่บ่
จัง
อยากหยังก็บอกเขาไปชื่อเด้อ บอกพ่อเฒ่าเจ้าแล้วคัน เรา
แสดงว่าป้ายาเฮงนี่แหละเราเมื่อยยาก็บ่ได้ซัก
เราบ่ได้กินข้าวนะ
บ่ได้กินข้าวนี่ก็บ่ได้ซักยาแน่มันบ่มีแนวกระตุ้นเหือแฮงเราเลย มันได้เพลียมาเลยบัด
เราพังทานหมอเว้า นั่นเต้นเนาะว่า
เพราะว่ากับชักยาบางเทื่อบ่ได้เราจากแต่ว่าเราสิอยากกินเขาหวา
เออพี่แต่ว่าเอาเงินนี่แหละแล้วถ้าเจ้าจะพิจารณาเบิ่งไอ้น้องถ้าเจ้า
ได้ต้มอยู่บ่ต้มข้าวนะ
เราก็
ต้มเราก็บ่กิน
คำเดียวเท่านั้นเดียวฉันก็เตรียมกันแน่แล้ว
คนชื่อก็เปียกกินมาให้กินกิน
มาให้เรา
กินแล้วมันชื่อมา
ต้มพอได้กินน้ำกินหยังมันเนาะต้มได้สวย
น้ำนี่กิน
ทางน้ำแล้ว
ต้ม
ทางเด้อชาวงอนเงินก้อนในมือลาวนี่ไว้บริหารดูแลสุขภาพของเรา
นางล่าให้ถึงที่สุดเด้อ
บ่อยากให้เอาไปซื้อ
เห็นบ่เห็นก็ลูกจะไปฮอดบ้านเขา เรื่องเห็นบ่จ๊ะเห็นบ่เห็นนะ
มันไม่รู้เทศไทย
เดี๋ยวเมียน
บ่บ่นางล่านี่คิดว่าเราอยู่บ้าน บ่เพราะว่านาง อันนาง นางจ้อยน่ะอยู่ไทย ลูกคุยกับเพิ่นอยู่เพิ่นมาบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นนี่คาหลานอยู่สี่คนลูก
ครอบครัวใหญ่บ่ง่ายๆสิฮุบไปหันไปนี่ก็มันยะ
ด้วยเพราะว่าเพิ่นลงเหิงแล้วก็พัด จะปอดหยังก็บ่มี นะ แล้วเพิ่นก็มายากแล้วเพิ่นก็ติดต่อกับเบาลี่ตลอดเพิ่นบ่ได้ป้าได้ถิ่มดอกเบาลี่ก็รายงานเพิ่นตลอดตามที่มึงเฮ็ดได้ เนาะบ่ลูก กินฮอดข่อยได้หาข่อยบ่มาเนาะ
เอาไก่นะ
เลขไก่บ่ลูก ฮะ เด้อขออนุญาตเด้อ โอ้ย ให้เจ้าอยากบ่มีไผนั่นดอกอยากให้เจ้าเศร้าเบิดทุกคนแหละผู้เพิ่นมานะ เพิ่นอยากให้เจ้าหายดี
เฒ่า คือมีเหือมีแห้งขึ้นเห็นเบาเลยมาเนาะ มีกำลังใจขึ้นบ่พ่อเฒ่า
พอพอบ่ได้เนาะ
น้ำเมื่อยเลย
เราไปนอน
ใช่ล่ะมีแต่ว่าให้ภาพมันย้ายเอาบ่ต้องถามละลาย ว่าง่ายๆจ้ะ
ทีมงานเราก็มีแต่คุยกันเอง
โดย
อืม
มื้ออื่นแล้วเบาลีสิไปแต่เช้า
หาลูกแล้วบ่
แม่นจะตามลูกเราเรื่องเห็นหรือบ่เห็นนะเฮาขอเพียงตามดีที่สุดเพราะว่ามันเฮาบ่มีหมู่ทั้งนั้นน่ะนะที่ให้ตามให้ก็ได้สารวันผู้แขวงสารวัน
มาเขาก็ประกาศไปในเฟซในหยังในเฟซในหยังเนาะมันก็ยังจะม้อยจะมีอยู่เนาะ
อาจสิเพิ่นอาจจะบ่ได้เรียนโทรศัพท์เพราะว่าเพิ่นก็อายุสี่สิบปลาย
แม่นบางคนก็อ่านบ่ได้อยู่ในโลกโซเชียลก็มีคนลาวเฮา
สารวัน
บ่ได้คอยเด็ก
เมืองบ้านนาผาบาง เมืองเพ็งแม่นบ่
ฮะ
เมืองเพ็ง
แม่น
พุ่นภาคเสนวนไปมื้อนั่นคอยไป
ภาคเซโน
คอยจนเห็นป้ายแล้ว
เมืองเพ็งบ่หรือว่าเมืองละครเพ็ง
เมืองเพ็งเมืองละครเพ็งนี่จากเมืองเพ็งจากเมืองละครเพ็งนี่แหละแต่ว่าเขาเขียนว่าเมืองเพ็งเด้
ได้ยินเจ้าแต่ว่ามิแต่ว่าเมืองละละครเพ็งแห่งชลวัฒน์
มันที่เมืองแรกเลยของแขวงสารวันบ้านเราอยู่นี่
อืม
เมืองทำอิฐเลยแหละ
ละครเพลงแรกในบ้านครัวเป็น
บ่ไกลบ่ไกลพอเราร้อยกว่ากิโลนี่แหละจำไปน้ำทอดก็เท่าแล้วปืนอยู่ได้นี่
โอ้ยโอ้ย
เจ็บบ่
เมืองละครเพ็ง
ดีใจบ่
โอ้ย
แห่งชลวัฒน์
เมื่อย
แม่นแหละเขาใส่เมือง
โอ้อุดเอาแล้วเมื่อยเนาะ
เขาหลักแต่เมืองเพ็ง
แม่อื่นมันเจ็บโตแล้ว
นางอ้อยเจ้าเบิ่งพ่อเจ้าเด้อล่ะเด้อเจ้าผู้ลูกผู้เดียวผู้อยู่ผู้เดียว
โดยแม่
เดี๋ยวนี้ก็มีแต่กำลังใจแหละบ่มีหยังดอก
คือท่านหมอเพิ่นเว้าแล้วเพิ่นว่าต้องการกำลังใจประชาชนน่ะเนาะ
คนป่วยแต่ละคนต้องการกำลังใจอยู่แล้ว
โอ้ย
อะไรย่อแข้งก็ได้เบาลีมาเนี่ยธรรมดาฮอดเบาลีแห้งเติบเบายังอึ้งบ่เด่นโดนแล้วบ่
บ่บ่จักผมเว้ามีแต่ภาพบรรยายเอาบ่งั้นนั่นนะ
ไปบ่ได้เนาะ
เออ
เพราะว่าโรคชราบ่ยังไง
เออ
รุ่นคนผู้เฒ่านี่โรคนี่โรคชราแบบคือรถกับเฮาใส่ไปสมมุติสามสิบปีไปนี่มันก็สภาพเนาะลูกหมากมันก็รวม
กำหนดมาจากนั้นเนาะ
สลดใจแต่เก่าเขามาเห็นเราหัวเรายิ้มเนาะเราเว้าดังเว้าหยอกกันเว้าเพิ่นผู้
อันนี้เพิ่น
ชายน้อยก็มี
เพิ่นเอิ้นว่าล่มหมอนนอนเสือเปิดไฟโซล่าเซลล์ที่เจ้ามันบ่กุ้มบ่
มันอันนั้นใกล้นอนหาโมงแล้ว
หา
ห่วยลง
โอ้หาโมงเช้านะบ่
แม่น
โอ้ก็แสดงว่ามันจะกุ้ม
มันก็อยากคุ้มนะฮอด
ห้าโมงเช้ามันก็สว่างแล้วเนาะ
หกโมงแล้วมันเปิด
มันห้วยยามมันแจ้งหั่นน่ะมาน่ะ
หาโมงเช้าแต่มอน
มอน
เนาะ
ดีใจบ่
มันไปตามกำหนดมัน
ลูกมาหา
บ่ทางนั้นบัดใต้ตอนนี้บัดใต้ไฟฟ้าพี่
เก็บไว้ ไว้อยากอยากก็บอกเขาไปซื้อ
แจ้งแต่พอแต่บ่อนลาวซื้อ
คันอยากซักยาก็บอกเขาไปนำคนมาซักยาและเห็นตามสมควรพี่น้องแล้ว
แม่น
เพราะว่าเฮาสิ
พี่น้องต้องปรึกษากัน
เลยเฮาสิเฮาผู้เป็นผู้มาช่วยกับเฮาสิก้าวไก่พี่น้องเพิ่นหลายก็บ่ได้เด้เพราะว่าเพิ่นแฮงเป็นผู้เบิ่งแยงเนาะบ่เวีย
โดย
กิน
นะ
กิน
บีบมาแล้วนะ
กินนี่ก็โตคนนี้
พริก
กิน
พริกคิงไปพูดนี่บ่
พริกไปได้
มีอีกแล้ว
เออ
อ๋อ เอาหมอนห้องไว้บ่
หมอนห้อง
ไปห้องโป่โป่แล้วนี่ใครจะบอก
บ่บดก็กดถ่ายข่อยอยู่บ่น่ะ
ฮะ
เออ
บ่กดถ่ายข่อยแล้วบ่แล้วแล้วบ่บ่
อืม
จำมัน
เออ
มีแห้งบ่
มีแห้งบ่
เมื่อย
เมื่อยกับพริกคิงอยู่ไหน
ขนาดพริกคิงก็ยังเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย จะหน่อย เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าคือบ่พากันไปห้องหมอคือมานั่งเบิ่งกันแบบนี้อีกได้นี่บ่เวียงเอ้ยคอมเมนต์แต่ว่า ให้พระมันบรรยายเอาเนาะ อีกอย่างลูกผู้ใหญ่แล้วก็บ่มีผู้ที่มาตัดสินใจหั้นนะขนาดเมียเราก็ซำนี้แล้วนี่
ห้าสิบ
แทนร้อยห้าสิบเมียเราเนี่ย
โอ้โหจังเลย
เมียก็แข่งภาษาข้ามครึ่งเลย
เลย
คือว่าแล้วพาไปมาหมอก็ ผู้ที่รับผิดชอบขั้นสูงสุดแต่ยังบ่มีเนาะ
แม่นหนึ่งมาไปห้องหมอนี่มันต้องมีคนที่ว่าดูแลใกล้ชิดอีก
ต้องเฝ้าเนาะ
ต้องเฝ้า
เป็นหยังเกิดขึ้นกับเขาสามารถรับผิดชอบได้
แม่น มีคนเบิ่งแยงแบบ
แต่ ลมดีนี่เนาะจะลิ้นว่าวลีนี่
เคียงข้าง
นั่นแหละว่า
สิบ่เป็นว่าวว่าผ่ากั้งอันนี้
อันนั้นเนี่ยเขาว่ามาหาไม้ตัดมามันเมฆได้ก็ว่าจะไง
นำเอ่อ
อื่นเด้อลูกตามไปเด้อ นางหลา
รอเบิ่ง
ที่เห็นหรือบ่เห็นอีกเรื่องได้บ่หับปากได้ว่าเห็นบ่เห็น แต่ว่าที่เห็นให้ดีที่สุดซื่อๆนะ
ทางเบิ่งว่าไปแหละสมมุติว่าพ่อแต่เพิ่นสิมานำเฮารถบ่หรือว่า
เพิ่นสิมาตามหลัง
เพิ่นสิมาตามหลังอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประเด็นหนึ่งอีกเนาะ
แม่นแม่น
อ่าเพราะว่าเฮาไปแจ้งข่าวหรือว่าเฮาเอาฮูปเอา
แม่
คลิปมายังให้เพิ่นเบิ่ง
โดย
อ่า แต่เพิ่นคำเพิ่นคือเห็นเอ่อแนวใดก็จังว่าค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง เพราะว่าทางผู้อยู่ไทยเพิ่นให้ข่าวมาเนาะ
โดยผู้อยู่ไทยเพิ่นขอให้ไปหาบ่
เลย
เพราะว่าทางเพิ่นน่ะมาบ่ได้แล้วเพราะว่าการที่มาใช้ต้องใช้งบประมาณประมาณ สามถึงสี่ หมื่นแล้วเพิ่นบ่เพิ่นว่าบ่มีปัญญามาแล้วเพิ่นว่า เพิ่นก็นอนให้สุคืนนั่นก็ กินฮอดพ่อนะ
หลังจากเพิ่นเห็นคลิปเนาะ
ด้วย ก็เลยบอกว่าถ้าเป็นไปได้ให้ไปตามผู้อยู่ใกล้ ก็คืออยู่เมืองนครเพ็งนี้
เลย
เพราะว่าผู้หนึ่งนะ ผู้ชายน่ะท้าวศรีสมพรน่ะไปเฮียนบ่ ไปเฮียนอยู่ลักฮกบ่
เรียนอยู่ฮ่องกงนะ
แม่น <laughs> ไปเฮียนเพิ่นว่าน่ะ
อ่า
เฮียนยังบ่จบเดี๋ยวนี้นะก็เลยบ่สามารถออกมาได้ผู้นั้นก็ได้
แม่
เนาะ แล้วผู้หนึง
พอง่ายๆอันเอ้น้องเพิ่นน่ะติดต่อหากันอยู่อันฮู้พอฮู้ข่าวว่าผู้นั้นอยู่หั่นผู้นี้อยู่นี้
แต่ว่าบ่ฮู้ที่ชัดเจนเนาะ
แม่น
และกับผู้หนึงนี่เท้าลอยแม่นบ่ เท้าลอยนี่อยู่ปากเซแต่บ่ฮู้บ้านบ่สามารถนำได้ผู้ฮู้แต่ว่าอยู่ปากเซ
บ่ง่ายๆว่าคำเฮาสินำก็นำแต่ผู้ฮู้บ้านนี้
ด้วย
ทำอย่างบ่ได้ก็
ผู้บูเขาก็
อ่าให้มาซะผู้หนึงก็ยังดีเพราะว่ามาตัดสินใจนะ
แต่ว่าเอ้ยน้องเพิ่นเนาะ
มาละมาละที่
เปิดทางให้หมู่เนาะ
ก็ได้ มาเบิ่งช่วยกันแต่ว่าละสุดท้ายเนาะพ่อเฒ่า
โดย
ดีใจบ่ก่อนจะไปนำลูกโอเคสุดยอด เยี่ยม มาหยอกแล้วหลายปีเลยสามปีสี่ปีแล้วเราจื้อเขาได้บ้านนี่
จับนำอยู่กลางคืนก็ให้
ผู้เดียวเจ้า
ไปยังไปกวด
คืนก็ให้ไปนำ
เราคือว่าเขาเป็นลูกเราเลยดิลูกชายล่ะ
แล้วว่าลูกข่อยแล้วใช้แล้วใช้ลูกข่อย
นำให้ข่อยแน่
ให้ไปนำ
โอ้ยข่อยแน่โทษ
เมื่อวานนี่ลงสวรรค์ละเห็นคลิปแล้วก็เห็นคอมเมนต์อ่ะโคตรดูใจแฮง ว่า พอเฒ่าจุ่มหาที่จริงเขาเข้ามาอยู่ตอนเช้าแต่ว่าเราบ่จื้อ
เราจื้อ
เออ ห้องนี้เนี่ย ห้อง เออ
ผู้ได้มาเราก็จื้อแต่เจ้าผู้เดียวกันข่าวกับเบาลี่
น่าบอกกินว่านมสิหยอด กินครับ
น้ำได้เอาน้ำน้ำเปล่ากินบ่พ่อ ฮะ
ยังไม่อยากเวลาอยากแล้วห้องเอา
ทำบ่อยาก
น้ำต้มน้ำหัวนะน้ำบุญ
แสดงว่าแล้วยัง
กำลัง
กำเงินแน่นอยู่
อยากน้ำเด้
ไปสาวปลายนาทีแล้วนี่
มีแต่ว่าเดียว อันสิไปน้ำลูกให้แล้วเราเอ้ย เด้อ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อมีแต่ว่าให้อ้ายน้องในนี่แล้วผู้เพิ่นปกครองผู้
มีแต่ว่าเบิ่งกันเนาะ
เบิ่งแยง เบิ่งกันแล้วก็พิจารณาเงินส่วนนี้สิเอาไป
เฮ็ดแนวใดเนาะ
ชักยืด แล้วแต่
บนป้าได้ทีมเราในบนคืน
มีแต่เบิ่งกันเด้อ ชุมเฮา อากาศดูแลได้ซำนี้ข่อยกลับก็เด้อประตูเด้อ มีแต่ว่าให้เจ้าอยู่ดีไม่แห้งได้ โอเค สั่นร้อนๆพี่น้อง
น้ำเมื่อย
อย่าดุอย่าดุบ่นบก็ได้บ่นบ
บ่นบก็ได้ประตู
สบายตามสบาย
ทำสบายเนาะ
เอ้า
แต่ว่า ตัดสินใจเนาะว่า
เตียงนี่ก็บ่ได้นอนเลยซื้อมาก็ได้
ว่าเขาจะเขาจะละกิ้งแล้วตัว อยากนอนอยากคืนนอนอยากนอนอยู่แต่ว่าเขาจะละกิ้ง
เราเพลงเนาะ
สิพี่ขึ้นแล้วก็ลูบเลยลูบกอดอยู่หั่นแหละ
เราขึ้นบ่ได้
เอาไว้ข้างๆ
แล้วขึ้นบ่ได้เราขึ้นไปผู้ดีนะ
ได้ได้
เขาจะละเวลาวันช่วงนี้นอนมันจะละกิ้งตกนะมันบ่เมื่อ
กลางให้แล้ว
นอนบ่ได้ก็ยาก
ขึ้น
เดี๋ยวมันลายคืนเผาแล้วมันอยากนอนหิวนอนได้คนเนาะ มันจะหิวนอนมันจะนี่มันนอนรับนี่มันเราลุกตกไปเสียเลยจ้ะของเมียกันรับเถื่อก็ได้
คลิปนี้ก็คือ
ต้องหิวนอนหลายคืนเนี่ย
ไปบาดนี้ ทีมงานของเราก็จะได้ขอตัวกลับก่อนเด้อบ่ดอกมื้ออื่นเด้อก่อนจะไปนำให้แต่เช้า
จะจะให้เรานอน
ไปก็ประมาณบ่ายมื้อละฮอด
เราตก
เนี่ยเราตก
เออเงินเก็บไว้เด้อ
แม่น เดี๋ยวนะพอเป็นน้ำบ่เบิ่งบ่แย่งแล้ว
เออ ลูกหลานก็นั่นก็ดีใจลูกมาหามื้อนี้เนาะ
ผู้ให้ข้าวลูกหาลูก
ลูกสาวเราเนี่ย
โอ้ยเราแล้ว
เช้าแล้วมาเอา
ออก
โอเคไป
ไปไปน้ำไปไป
อยู่แต่ว่าเด้อเอาจับมือเราไว้นี่
บ่เลี้ยงลูกนะลูกก็ได้
บ่ได้ห่างจากเราดอก
เราเราว่าคลิปนี้นี่เราว่าเราเป็นรูปแล้วก็เห็นตัวจริงคือกัน
เราจะกินนมบ่
กินเนี่ย
ให้ลูกเจ้านั่นกิน มันถ้าได้แทงแล้วถ้าเราบ่กินมันบูดเด้
เออบูดมันไปแต่กินแทงเลยเรากินให้ย่อยกิน
อ๋อติดต่อพี่น้อง
แม่มันได้กิน
แม่มันก็
แม่น
แม่ก็ลูก
แม่ก็กินเราก็ได้
นะพี่น้องเนาะบ่เล็กเป็นเด้บัดนี้เนาะ
โอ้ยข่อยอนามัย
อ่าพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเนาะบ่าวลิก็ได้มอบมันเงินส่วนที่เหลือจากดูแลพ่อเฒ่าสุนทรของเงินพ่อสร้างพี่น้องเนาะกำลังติดต่อเราได้ เพราะว่าเราก็บ่ได้โทรมาแล้วก็บ่าวลิก็บ่ได้โทรไป เพราะว่าเราย่านยากเวียกบ่หรือว่าจังใดเราจะบ่ติดต่อมาหันนะ เพราะว่าปกติผู้ใหญ่ใจดีนี่เพิ่นสิโทรหาเฮาแล้วคันเฮาโทรหาเพิ่น ยามเฮานั่นยามเฮานั่นเพิ่นบัดนอนยามเฮา ยามเฮา ตื่นเพิ่นนอนยามเฮานอนบัดเพิ่นตื่นหั้นนะ ก็ถ่ายเพิ่นว่างเพราะว่าเฮาบ่อยากรบกวนเพิ่นบันไดก็เลยได้ มื้อนี้ก็เลยตัดสินใจแล้วก็ค้นหาวิธีโทรหาเพิ่นเพิ่นบ่ได้ลิ้นเฟซลิ้น ไลน์ ลิ้นแต่ทางเบอร์พี่น้องเนาะก็เลยโทรหาเพิ่น มันก็ลำบากในการ ติดต่อ โอเคพี่น้องเนาะจังใดกระทางคลิปนี้เบาลิก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเด้อทางด้านพอสร้างเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นได้ให้ความช่วยเหลือมา ในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่เพิ่นตัดสินใจว่าสิตัดสินใจแบบใดก็แล้วแต่เพิ่นบัดนี้เฮาก็บ่สามารถก้าวก่าย ญาติพี่น้องเพิ่นได้แล้วก็เฮาสิเฮ็ดในมุมของเฮาพี่น้องเนาะ ก็ต้องเข้าใจ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็เข้าใจเบาลินำกันเด้อพี่น้องเนาะเรื่องบางเรื่องเบาลิก็เว้าออกอากาศก็บ่ได้ได้ อันนี้ก็เบาลิก็ทนบ่ไหวในความที่พ่อเฒ่ากินฮอดเบาหลีแห้งแล้วก็เบาหลีก็อีตนพ่อเฒ่าแห้งด้วยกัน ก็เลยเฮ็ดให้เบาหลีนี่ต้อง มาหาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าที่เธอพี่น้องเนาะและเตียงที่ว่าพอวันดีซื้อให้นะเพิ่นก็นอนกอดคู่คืนพี่น้องพอวันดีแม่สมนัตซื้อให้นะนอนกอดสู่คืนเลยเนาะ เบามื้ออื่นเบาหลีก็สิได้เดินทางไปอั่นตามหาลูกแล้วให้พี่น้องที่เฮ็ดให้ดีที่สุดเลยเบาหลีนี่ เบาหลีสัญญากับเราแล้วว่าถึงเห็นหรือว่าบ่เห็นก็ต้องเฮ็ดให้ดีที่สุดพี่น้องเนาะโอเคคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้อง